สวัสดียามเช้าๆครับผม บ่าวยุทธพาจ้วดครับพาพี่น้องมาจวดอยู่ที่ สวนไร่นาป่าตาเสริฐครับพิกัดอยู่ที่ บ้านหนองม่วง ตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ พาพี่น้องมาเบิงแปลงไผ่ปลูกปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เป็นไผ่ซางหม่นครับพี่น้อง บริเวณพื้นที่ ตรงนี้เป็นป่ามันดั้งเดิมครับป่ามันเก่า เราก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงโดยการที่เอาไผ่ซางหม่นมาลงด้วยพี่น้อง ปลูกระยะห่างสี่คูณสี่ครับนี่ไผ่ซางหม่น เป็นไผ่ที่เราปลูกไว้แล้วก็เน้น ใส่ลำครับใส่ลำนี่ใส่ลำต้นมันนี่ นะ ตอนนี้ไผ่ก็เริ่ม ที่จะเติบโต แตกหนอ นี่หนอแรกแล้วพี่น้อง นะครับ ซึ่งในการปลูกเขาก็ระยะห่างอยู่ที่สี่คูณสี่ครับ ยกร่องขึ้นนิดนึงครับพี่น้อง ในระหว่างร่องเขาก็ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับ นี่ก่อนที่สิได้ใส่ไผ่เขาก็ได้กินกล้วยซะก่อน กล้วยก็งามอยู่พี่น้องนะฮะ ปลูกเมื่อเดือนมิถุนาปีหกสี่ครับ ให้พี่น้องในเบิ่งกะวัตถุประสงค์ในการปลูกไผ่ของเฮาก็เป็นไผ่ที่จะเก็บไว้ใส่ลำอยู่สวนเฮานี่แหละครับ อ่าเป็นไผ่ซางหม่นซึ่งแขนงสิบ่หลายเนาะแขนงสิบ่หลายเป็นอ่าแขนงจะอยู่ด้านบน การจัดการเฮาก็สิง่ายในจักหน่อยครับเฮาก็ปลูกบริเวณพื้นดินหม่องนี้ ซึ่งบ่สามารถเฮ็ดนาข้าวได้นะครับเฮาก็เลยอ่าเป็นแปลงมันเก่าดั้งเดิมเฮาก็เลยเปลี่ยนบริบททั้งเบิดนะครับเอาไผ่มาลง เพื่อที่สิเอาไว้ใส่ลำในสวนไร่นาป่าตาเสริฐเฮานี่แหละอยู่นี่ประมาณห้าสิบสี่กอหรือห้าสิบสี่ต้นครับพี่น้องแบ่งออกเป็นทั้งเบิดสี่แถวครับนี่สี่แถว ปลูกระยะห่างสี่คูณสี่ร่องกลางเนี่ยร่องกลางก็ห่างประมาณสี่เมตรกว่านะพี่น้องนี่ถือว่าห่างอยู่ครับ แต่ว่าขันกอไผ่ใหญ่ขึ้นมันก็สิประมาณสี่พอดีนะครับ เป็นอย่างคือเหตุผลที่เฮาปลูกระยะห่างแบบนี้ก็สมมุติว่าเวลาเฮาจะในการให้ปุ๋ยหรือว่าการไถพรวนหรือว่าอย่างต่างๆในการกำจัดหญ้าน้ำแน่นะพี่น้องเฮาก็เอารถไถนาเข้ามาแลนว่างผานหรือว่างหางไถลงเลยนะครับตรงนี้ก็คือรถแลนตามช่องเลยเลยก็สิสบายนะครับ ในการให้น้ำเขาก็ให้ตามร่องครับพี่น้องก็คือผมสูบน้ำขึ้นมาใส่โซลาร์เซลล์สูบน้ำขึ้นมาแล้วก็ปล่อยตามร่องนะฮะตามร่องของไผ่แล้วก็กล้วย ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับห้าสิบสี่กอห้าสิบสี่ต้นในการลงก็มีต้นที่จะต้องเอามาซ่อมแซมบ้างเป็นธรรมดาก็มีครับ ตอนนี้บางต้นก็เติบโตเร็วๆนะครับ บางต้นก็ต้องเอามาซ่อม บางต้นกับกำลังแท่งนอก็มีครับ เป็นไผ่ซางหม่นซึ่งลำต้นเขาสิตรงนะครับ เป็นเป็นปลูกซางหม่นทั้งเป็นแปลงนะครับ ทั้งแปลงเลยมองนี่ครับไผ่มันขึ้นเนาะเติบโตขึ้นเต็มนี่ก็สิเป็นอุโมงค์ไผ่เลยพี่น้องนะครับ เย็นสบาย บางแถวก็กำลังเติบโตพี่น้อง บางแถวกับบ่เกิดก็มีถือว่าประมาณจักร้อยเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ ที่มองเห็นภาพก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับที่จะต้องเอามาเสริมอีกประมาณจักหาต้นสี่หาต้นนี่แหละครับ อันนี้คือแปลงไผ่ เป็นไผ่ซางหม่นก็เป็น ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นไผ่อีกชนิดหนึ่งที่ เป็นตัวเลือกระดับต้นๆเลย สำหรับพี่น้องที่เฮ็ดเกษตรนะครับ ไว้กินนอก็ได้ แปรรูปก็ดีนะครับ หรือไว้ใส่ลำในแห่งงามครับต่อไปวันทางนานี่ ไผ่เนี่ยจะเป็นที่ต้องการครับในการใส่ลำในการใส่ประโยชน์ต่างๆเพราะว่า แถวบ้านผมนะครับสารคามหรือหน้าเชือกเนี่ย ไผ่ป่าไผ่ที่อยู่ตามไฮ่ตามหน้าเพิ่นกับพากัน กำจัดเนาะกำจัดเบิดแล้ว เอาง่ายๆคือ เผาถิ่มซุ้มถิ่มเพราะว่ามันบ่เป็นที่ต้องการเนื่องจากว่าแขนงมันหลายแล้วมันก็ล่ามไปตะพืดนะพี่น้อง <laughs> แต่ไผ่ซางหม่นนี่มันเป็นไผ่ดีบ่ค่อยล่ามปานใด นี่ มันก็เป็นแขนงอยู่ด้านบนก็คือว่า ลำมันสิตรงดีครับเฮาก็เลย เอามาปลูกไว้ที่สวนเฮาเพื่อที่จะได้ใช้ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง เฮาก็ปลูกกล้วยขนาบข้างน้ำเด้อพี่น้องเพื่อที่จะ ได้กินกล้วยก่อน ในการให้ปุ๋ยเฮาก็ให้เฉพาะปุ๋ยคอกพี่น้องให้ปุ๋ยคอกแล้วก็ห่มฟางนะครับ ปุ๋ยเคมีก็บ่ได้ใส่ครับ มีโอกาสก็ได้ใส่ให้เขาอยู่ละเป็นอาหารเสริมนิดๆน้อยๆนะครับนี่ เป็นแปลงไผ่ ในบริเวณแปลงนี้ก็ ก็ถือว่าโอเคครับ ส่วนแปลงไม้ป่าจะอยู่ด้านบนนะพี่น้อง ครบหนึ่งปีหนึ่งขวบพอดี นะครับ อันนี้อัปเดตสวนไผ่ให้ดูนะครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม